อันนี้พี่ต้องโหลดกับคุณหมอว่ะ
มันโหลดเหรอ
อันนี้โหลด อันนี้
จะได้ใจ ก็ต้องเอาออกกระจาย พี่ต้องเอาออก โมนหน้าตาเป็นยังไง ไม่ลงกันลงแค่ข้างล่าง เผื่อ เขาไป รอหน่อยนะ แก้วยังไม่
แน่นอนพี่จะใส่สบายสบาย
เด็กมันคงอย่างว่าเป็นนักกีฬา อุบัติเหตุเรียบร้อย โอ้
ยอดสวัสดีค่ะ
สัมภาษณ์ใช่ไหม
อ่ะเฮ้ เฮ้อ่ะเฮ้อ่ะเร็ว เอาเฮ้เอา
ต้องเอาไปทำรายงานบริหารต่อ
โอ้ตาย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  โอเค
รับเป็นประธานวิชาการมาแล้วก็ทำต่อ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงหนึ่งสอง โอเค เป็นไงคะ
โอเค
ค่ะก็สำหรับในเกมออสตาไทยเกาหลีนะคะก็สำหรับความพร้อมเราก็เพิ่งกลับมารวมตัวกันได้ไม่นานค่ะก็มองว่าเป็นความเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเกาหลีมากกว่าค่ะก็เป็นเชิง sport entertainment แต่ว่าเราก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดแล้วก็จะสู้ให้ได้ดีที่สุดค่ะก็เขาก็แค่แบ่งชุดว่า ชุดนี้จะเป็นชุด Young Star ชุดนี้จะเป็นชุดใหญ่อะค่ะก็ประมาณนั้นค่ะเขาก็ คร่าวๆก็จะได้เล่นทุกคนค่ะก็ทุกคนที่ติดไปก็จะได้มีโอกาสลงเล่นทุกคนค่ะ ค่ะก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทัวร์นาเมนต์แรกของทีมชาติไทยในปีนี้ด้วยนะคะก็ยังไงก็ส่งกำลังใจให้พวกเราเยอะๆนะคะขอบคุณค่ะ
อยากส้มตำ
เตรียมตัวกันมาได้ดีค่ะ ก็ ถือว่าทุกคนพร้อมค่ะ พร้อมสำหรับแมตช์แข่งนี้ค่ะ ก็ยังไม่มีอะไรที่กังวลค่ะ เพราะว่าทุกคนสภาพร่างกายพร้อมแล้วก็ แข็งแรงกันค่ะ เพราะฝึกซ้อมกันมายาวนานค่ะ เป้าหมายกับทีมนะคะ ก็จะเอาชนะให้ได้ค่ะ แบบว่าจะเล่นให้สนุกไม่กดดันค่ะ ก็ฝากถึงแฟนๆนะคะ ฝากเชียร์พวกเราด้วยนะคะ ในวันที่ 19 และวันที่ 20 ค่ะ ฝากเชียร์พวกเราด้วยค่ะ
แมตช์นี้นะก็เป็นแมตช์ของการเรียนรู้ที่จะไปแข่งชิงแชมป์โลกนะครับในโดยเฉพาะ U19 นะที่เซอร์เบียกับโครเอเชีย เราก็วางแผนที่จะแข่งชิงแชมป์โลกกันแล้วให้ U19 นะครับแมตช์นี้ก็เป็นแมตช์ที่ทำการทดสอบ U21 ก็เช่นเดียวกันที่จะไปแข่งชิงแชมป์โลกที่อินโดนีเซียนะครับ ในส่วนของ senior ส่วนของทีมชาติชุดใหญ่ เราก็เพิ่งจะได้มารวมตัวกัน ก็ผมก็ตัดสินใจในช่วง2 week สุดท้าย ว่าถ้านักกีฬาทีมชาติชุดใหญ่ของเราเนี่ยใครที่เสร็จภารกิจแล้วก็สามารถที่จะไปทัน เราก็จะให้ไปโดยเฉพาะยิ่งตอนนี้ ผมโฟกัสมาที่ middle block โดยให้แนนทัดดาว แล้วก็หัตถยาเนี่ยมาช่วย กับทีม All Star มันก็จะช่วยทำให้ เซตเตอร์เนี่ยของเรามี confidence มากขึ้น คือมีความเชื่อมั่นถ้าเรามี middle block ที่ดีนะ ซึ่งภาพโดยรวมการฝึกซ้อมแค่ระยะเวลาสั้นประมาณ 3 วันนะครับ สำหรับชุดใหญ่ที่เพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่น โดนพรก็ดีมากนะครับเขาก็มีสภาพร่างกายที่ดี เทคนิคก็ดีเราก็เก็บรายละเอียด แล้วก็การ เล่นทีมเวิร์กแล้วก็แท็กติกในการเล่นนะก็คงจะเน้นมากขึ้นในช่วงนี้ครับ แล้วก็ทดสอบพวกเขาในการที่จะเตรียมตัวไปเล่น VNL อย่างที่ผมได้เรียนให้ทราบนะครับ